ว้าว ตัวแรงนะมาแล้วนะใส่ในเรือเลยใส่ในเรือ
ประเดิมได้ดีมากเลยอ่ะ
โอ้บ้าน้ำ ปักเบี้ยเลย แหม มีปลานะทุกคนบรรยากาศนี่นะท่าเรือนะ นี่นะเมื่อเมื่อวานเราไปนั่งที่กระชังตรงนู้นนะ กระชังตรงนู้นแล้ววันนี้เราเดินมาเราขี่รถมาตรงนี้นะ นี่นะทีมงานเรานะ นั่นนอนเด้งเย่งไม้มาได้ทาง นั้นเห็นแล้วไหม ต้องเย่งต้องเย่งไอ้นี่มาได้ทางนี้ให้มันวิ่งออกไปทางนู่น
อย่างนี้
เออเย่งได้ทางนั้นเลย
มันหลบ
ไม่ได้วะนั่นลองโยกให้มันออกไปทางโนกนี่
ทำเผื่อ
เออเย่งเข้าไปเย่งเย่งเข้าไปทางนั้นวิ่งออกแล้ว อืมเขาเลยนู่นแล้ว
เอาไม้เคลียร์ได้ไหมดิ
ได้ได้แค่ได้
เอาไม้กูไม่ ไม้
เคลียร์โดยเล็กนั่นเลย เอาตาโจรนี่ดิน เออ ในในในดินลวงเลยออกต่างนู้น มีหลายตัวไม่ใช่ตัวเดียวที่ โอ้ลึก อ่านั่นนั่น ออกทางนั้นแหละ <laughs> ตาดักไว้ ตาดักไว้เนาะ เฮ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ รูลึกเหรอ ลึกว่ะ
มานี่มันที่ฮะ นี่หลูกกุ้งเคยได้มั้ย มันรีบเลยเนี่ย
อ๋อ ฝีมือฝีมือ
ตาเอาตาแดงอะ
ไหน
โลได้ด้าหรอก
วิ่งเข้า
วิ่งเข้าเฉยเลย
เก่งอ่ะ
วัดเลย
ตามันดีมาก เดี๋ยวให้มันใส่ไฟฉายดีกว่านะ
เอาว่าจระเข้
เราเดินเฉยๆดีกว่านะเอา
เดี๋ยวนะ
มันตาดีกว่า
ไปใช้
เอาเลย เอาเลยถกเอาเลย
นี่ใช่ไหมเรา
ได้ไหม
ใช่ไหม
ไหนไหนกู
ตัวเลย นี่ตัวเลย
เอาเลย
กุ้งกุ้ง ตัวเลย
ตัวมันเล็กเกินนะ มันหลุด
อืมคน
ผ่อน
ไม่ผลไม่พ้นไม่ผล
นี่ยัดมึง
เค
ไปเลย
ตอนนี้สิ
คนเลยแหละเนี่ย อืมวันเร็ว
นี่ตัวตัดเล็บนี่นะเก็บหมดนะ
เอาหมดด้วยนะ เอามา
ตัวใหญ่เนาะ
เอาสองตัวเลย
โอ้ยสองตัวเลย
เรื่องฟ้าตัวใหญ่นี่มันออกมา
โอ้เอาใส่มาเลยสองตัว
ปูดำกันฟัน ปูดำตัวหนึ่ง เดี๋ยวตัวใหญ่อยู่ตรงนี้จะติดเลย
นี่
หาย
คนคนเรา
หาย
คนไปไหนอ่ะ
ไปไหนวะ อ้าวเก็บไปคลิปกูนั่นเหรอไปไหนนี่
ได้แล้ว
คลิปกูอยู่ไหนมันนะก็อะไรกัน
นั่น
อืม
ครับเนี่ยเดี๋ยวก่อนเลย
คลาสสิกมาก
กุ้งโอ้เต็ม
ไม่นะเว้ย
เข้าเลยมั้ย คนเราโอ้ยมาว่ะ
ลูกกุ้งเล็กนะ
ได้ต้องตัวเยอะ ตัวนึงได้ต้องตัวเยอะ
ดูแบบ แบบชนชนเท้ามั่วหมดเลยนะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยนะ
ได้ตัว ได้ตรง อะไร
ยิ่งลึกยิ่งเจอ โอ้อืม
อัดเบาเลยนะ ไว้บน
อืม
อัดอัดนี่เดี๋ยวอยู่อัดอัดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ อืม
ขอเวลาขอเวลา
อ๋อมันปลา อะไรไม่เห็น
เยอะเลยเนาะ น้องห้องนี่ ห้องไหน อะไร
อืมอืม
เอาเอาเอา แต่มันกัด อะไรฮะ
ไม่รู้ละ
กูยังกูยังหรอกูไหวกูไหวนี่กูไหว นี่นั่น ไหวเยอะตัวนี้ตัวนี้ไม่ใช่นั่นเลยยังนี่ดูแบบตามกะดู โอ้ยแบบ นี่ นี่ไหม
เฮ้ยทำไมมันเป็นแบบนั้นอ่ะ
นี่ไหม
มันเป็นสองกระดองเหรอ
ไข่มันเลยนี่
ไม่ใช่ไข่หมอมันกำลังลอกคราบรู้แล้ว
นี่มันเนอะ
นี่ นี่มันกำลังลอกคราบ
อืม โอเค
ปล่อยไหมปล่อยไหม
แล้วแต่นะเด็กๆ
เอาเด็กๆอุ้ย
โอ้ย เอ๊ะนั่นตัวเลยไป
วิ่ง มาเมื่อคุณ
ตัวนี้
โอ้ยน้อง
ทำไม
แล้วกับแมว มือกูไม่ถึงมือกูอ่อนไม่เป็นไร
ว้าว
ว้าว
ป้าน้ำ
ตัวแรงนะมาแล้วนะใส่ในเรือเลยใส่ในเรือ
ประเดิมได้ดีมากเลยอ่ะ
นี่เอาปลาโอนเดี๋ยววะ เอามาเลยนี่ เห็นไหม